สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับเช้านี้วันจันทร์นะครับผมเดินทางข้ามสะพานมานะครับแล้วเห็นกลุ่มเรือชุดนี้นะครับนี่นะลำแรกไปแล้วนะครับผม ผมไล่ตามนะครับ กลุ่มชุดเรือโยงนะครับเรือไม้ชุดนี้นะครับผมเห็นตั้งแต่ตรงอยู่บนสะพานนะครับแล้วมองไปตรงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ พบกับกลุ่มเรือชุดนี้นะครับพี่แกบี้ตามกันมานะครับเป็นขบวนเลยนะเมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งลำนะครับผมกลับมาตั้งต้นที่วัดพนัญเชิงนะครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวคาดกันนะถ้าผมไปดักตรงจุดอื่นนะครับแล้วพี่เขาเลี้ยวไปอีกเส้นทางหนึ่ง จะไม่ได้เจอกันนะครับนู่นนะครับลำหน้านะครับอยู่นู่นนะครับเห็นเห็นตรงโป๊ะนะครับที่ลอยอยู่แล้วก็ลำที่สองชุดนี้นะครับบี้ตามไปแล้วนะโอ้มาเป็นขบวนเลยอ่าแล้วเป็นเรือน่าจะเป็นเรือเปล่าทั้งชุดนะครับน่าจะเดินทางขึ้นไปเพื่อไปเอาทรายนะครับที่อ่างทองหรือสิงห์บุรีชัยนาทอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าเขาล่องฉีกออกทางเจ้าพระยานะครับแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็เป็นเรือเบานะโอ้โหดูนะครับ เวลาเทโค้งตรงนี้นะครับดูนะเรือไม้นี่เอียงเรียกว่าครึ่งลำเรือเลยนะแล้วเข้าลายคล้ายๆกันลายเดียวๆกันเลยนู่นนะครับลำหน้าเห็นเรือโป๊ะอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ นี่นะครับเขาบี้ตามมาเลยผมเห็นเขาส่งคันเร่งกันมานะตั้งแต่บนสะพานนะโอ้โห เร้าใจเหลือเกินเสียงสนั่นลั่นคูน้ำไม่มีถอนคันเร่ง เดินหน้าเต็มพละกำลังครับดูลากเรือเบานะน่าจะขึ้นไปเอาทรายอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็เป็นเรือไม้หน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีตรงท้ายนะผมเฝ้ายืนดูอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็รีบเลยปฏิบัติการตามให้ทันนะครับแต่ผมเลือกที่จะมาฝั่งนี้นะผมกลัวว่าถ้าอยู่ตรงนี้มันเห็นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนี่โอ้โหลำนี้มี ตรงท้ายเล็กๆมาด้วยนะครับหยอกหยอกล้อนะแซวเล่นนะครับอันนี้น่าจะเป็นเรือของพี่ๆเขานะครับที่เอาไว้ใช้นะครับ ไปมาหรือว่าไปซื้อของหรือทำอะไรเงี้ยครับเป็นเรือเล็กๆเห็นไหมครับอยู่ข้างหลังด้วยนะเอาละครับสองสองลำนะสองขบวนแล้วนะครับที่ผ่านไปนะเดี๋ยวมีอีกเพราะว่าผมเห็นมาชุดหนึ่งเลยอ่ะ โอ้วันนี้อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ที่ถ่ายเรือโยงเป็นเรือไม้นะครับลากจูงเรือโป๊ะแล้วเป็นเรือเบาทั้งหมดนะวิ่งผ่านไปเดี๋ยววันนี้ดูครับว่ามีกี่ลำนะครับกี่พวงนะที่จับกันมานะครับอันนี้เป็นลำที่สองนะน่าจะลำที่สองครับ เสียงก็หึมก็หึมครับยังมาอีกครับเดี๋ยวต่อเนื่องครับผมแพนไปเรื่อยนี่ มาอีกลำแล้วพระเอกโอ้โห เรือชุดเรือไม้เนี่ยรูปทรงองค์เอวของเรือเนี่ยปาดเปรียวนะ แล้วมันสวยนะมันคลาสสิกเรี่ยวแรงดีนะ ยุคเก้าสิบนี่เขาเป็นเต็งหนึ่งกันทุกลำนะครับผม ดูเดี๋ยวดูตอนโค้งนี้นะครับว่าเขาเข้าลายเดียวกันไหมนะครับ นี่อันนี้ก็ลากเรือเบามาเรือโป๊ะเบานะครับผมบอกแล้วนะว่าชุดนี้เบาหมดเรือเบาเขาไปขนไปน่าจะล่องไปชุดเดียวกันแล้วเดี๋ยวขึ้นที่เดียวกันแล้วก็น่าจะลงกลับมาพร้อมกันนะเพราะว่าปกติแล้วอ่ะจะไม่ค่อยเห็นเรือเบาที่มาพร้อมกันแบบนี้นะ อืมทั้งสี่ขบวนห้าขบวน เต็มที่ก็จะเห็นมาลำหนึ่ง ขบวนหนึ่งนะครับมาพร้อมกับเรือหนุ่มเรือหนักอะไรเงี้ยครับแต่นี่มาเป็นชุดเลยผมว่าชัวร์เลยชุดนี้ไปด้วยกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ภาพบรรยากาศนะครับตอนบ่ายๆนะครับที่หน้าวัดบางกระจะนะโอ้ก็ยังสวยงามทั้งเช้าสายบ่ายเย็นเลยนะครับ รอคอยท่านผู้ชมนะมามาเที่ยวที่อยุธยานะครับนี่ เห็นเห็นข้างหน้าไหมครับนี่นะครับที่เป็นเรือเบาเนี่ยตีโค้งไปนู่นแล้วลำนี้ตามไปติดๆนะโอ้เวลาเวลาวิ่งบนผิวน้ำนะผืนน้ำนะโอ้โหออกพละกำลังแล้วมันเหมือนจะเหมือนจะบินนะมันจะเหินเหินหน่อยๆนะครับพอเทโค้งเนี่ยมันก็เททีครึ่งลำนะเรือไม้เนี่ยมันสวยตรงนี้แหละครับมันมีเสน่ห์ตรงนี้แล้วก็เสียงของเครื่องยนต์ของเรือไม้เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์นะ มันจังหวะทั้งเดินเบาแล้วก็พอส่งคันเร่งเนี่ยสวยงามเลย ดูครับนี่ภาพของเรือ โป๊ะนะครับที่ไม่มีของมานะเป็นเรือเบาแล้วแถน้ำไปนะครับนู่นแล้วบี้ไปนะครับบี้ขึ้นไปถึงลำหน้าอยู่แล้วนะเอาแล้วนะครับผ่านไปทั้งหมดสาม สามลำแล้วนะสามพวงแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะสามพวงแล้วนะ เดี๋ยวเราดูกันนะครับว่ามีอีกไหมนะสุดแค่ไหนนะครับแต่ผมเห็นแวบๆอ่ะมันน่าจะมีประมาณสี่นะครับ ประมาณนะสี่พวงที่จับกันมานะครับรอบบ่ายนี่นะที่ผมเห็นนะครับนี่บรรยากาศนะครับพอแพนออกมาสุดๆแล้วโอ้โหเป็นไง น้ำนี่ระดับน้ำตอนนี้ก็มันมันไม่แห้งสักขนาด แบบ ขนาดนี้กำลังสวยอ่ะอ่าผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะ ดูนะครับน้ำมันกำลังสวยนะแล้วนิ่งๆน้ำไม่ไม่มีกระแสน้ำวนนะครับอ่าเนื่องมาจากมันไม่มีน้ำทั้งมาจากลพบุรีแล้วก็ มาจากทางแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสักไม่ได้มาแบบบรรจบกัน ร้อนน้ำมันก็เลยนิ่งนะครับแล้วก็ดูว่ามันมันไม่มีกระแสน้ำวนมันดูเป็นธรรมชาติสวยงามนะครับ โอ้ลำนี้ตกขบวนครับตั้งกล้องอยู่พักหนึ่งแล้วโอ้พี่เพิ่งมาไล่เลยไล่เลยโอ้ <laughs> ไล่เลยครับนี่ครับมาอีกหนึ่งลำแล้วเดี๋ยวดูหน่อยว่าลำนี้ จะเป็นเช่นไรนะ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ เร่งเครื่องกันมาแล้วครับวันนี้เพราะว่าตกขบวนหน่อยต้องเร่งให้ทันนะพวกพี่เขาไปกันจะเลี้ยวอยู่แล้วนะครับ พี่เขาเพิ่งมานะอีกลำหนึ่ง เป็นเรือเบาอีกหนึ่งลำนะครับ น่าจะเป็นลำสุดท้ายแล้วนะครับชุดนี้ขบวนนี้นะ สี่ลำสี่พวงนะครับที่จับกันมาแล้วมาเป็นกลุ่มเลยนะ สวยๆนะครับดูเชือกตึงๆครับ โอ้ยแต่ลำนี้รู้สึกว่าจะเคยถ่ายกันได้แล้วนะ โอ้ลำนี้สุดยอดครับ ลำนี้สวยลำนี้สวย อ่าเคยเห็นมาเป็นทั้งโยงหน้าแล้วก็เป็นโต่งท้ายด้วยนะเวลาเลี้ยวทีนี้เอียงไปเลย โอ้วันนี้สุดยอดครับ กับภารกิจนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ ปูพระเครื่องขออนุญาตกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อที่จะติดตามสรรสร้างผลงานออกมาต่อไปนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์พบกับเรื่องราวของเรือโยงนะครับเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับที่วิ่งผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสัก เสาร์อาทิตย์กลับมาพบกับผมในเรื่องราวของพระเครื่องวัดวารามนะครับเกจิคณาจารย์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็มีวัตถุมงคลมาให้รับชมกันโอ้วันนี้พูดไปครับ พี่เขานู่น เลี้ยวไปแล้วนะโป๊ะลำนู้นไปกันหมดแล้วดูพี่เขาปิดท้ายขบวนอยู่ลำเดียวแล้วโอ้ต้องเร่งแล้วครับพี่เดี๋ยวไม่ทันนะ ชุดนี้ขึ้นไปเอาทรายนะครับ กลับเข้ามานะครับ เร่งหน่อยครับพี่ <laughs> ช่วยกันส่งกำลังใจครับระยะทางข้างหน้านะครับยังอีกยาวไกลนะครับขอให้ปุ้ยพี่เดินทางเป็นทีมแบบนี้นะโอ้แล้วไปกับสวัสดิภาพนะครับ ชื่นชอบจริงๆนะครับ ชื่นชอบหลงไหลนะครับใน เรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะครับและยิ่งเป็นเรือไม้ด้วย แม่ กับบรรยากาศน้ำประมาณนี้นะ ผ่านหน้าวัดบางกระจะไปนะครับเบื้องขวามือเป็นประตูชัยนะครับโอ้โหเป็นไม่ใช่ครับเป็นป้อมเพชรนะครับสุดยอดครับ อืมสวยงาม แบบนี้สิครับ สมค่ากับวันนี้ที่รอคอย <laughs> ผมก็พูดไปยังไงเดี๋ยว กลับมารับชมกันใหม่นะในคลิปหน้านะครับนี่พี่เขา พี่เขาว่าเข้าโค้ง ลักษณะเข้าไม่ไม่เหมือนกันด้วยนะเพราะลำนี้ดูนะครับโป๊ะบานออกขวามาเลยนะ อืมแล้วแต่นะครับว่าเขาเข้ากันยังไงนะครับหรือว่าไม่งั้นก็ชุดหน้านะเขามาเขามาไล่ๆกันนะเข้าเลยเข้าลายน้ำเดียวกันหมดนะครับแต่พออันเนี้ยดูนะครับโป๊ะมันบานออกขวาเยอะเลยนะปกติโป๊ะเข้าไปโป๊ะยังอยู่ซ้ายนะครับอันนี้โป๊ะบานออกขวาเลยนะเรือโป๊ะเนี่ย แต่ก็ประคอง ได้ครับไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ แล้วก็เข้าสู่ทางตรงนะ ตรงไปข้างหน้านะผมบอกอีกอย่างหนึ่ง ตรงไปข้างหน้าเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับเป็นคลองเล็กกว่านี้นะอ่าเดี๋ยวผมโอ้โห เสียดายนะครับผมไม่ได้ไปที่ตรงนั้นแล้วเห็นทั้งสี่ทั้งสี่ขบวนนี้นะ เพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปตรงนั้นแล้วพี่เขาเลี้ยวขวาไปป่าสักนี่ไม่เจอกันนะครับแต่อย่างไรก็วันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับของรายการนะครับปูพระเครื่องขอกราบอาราธนาคุณพระเดชพระคุณนะครับคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับคุ้มครองปกปักรักษาผู้พี่นักเดินเรือทุกๆท่านนะครับให้เดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ จบภารกิจทุกท่านครับสวัสดีครับ